หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดลาบตับหวานเด้อจ้า ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดน้ำลาบแบบปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น บีบน้ำมะนาว ใส่ผงนัวจักหน่อยนะจ้า เฮาก็เทตับหวานเฮาไปเลยเด้อจ้า ตับหวานเฮาก็ลวกแบบบ่ต้องสุกมากนะจ้า ถ้าสุกมากมันก็สิบ่ค่อยแซ่บเนาะ เฮาก็ลวกแบบพอสุกๆ ดิบๆ น่ะ มันสิกินแล้วมันสินุ่ม ตับหวานเฮามันก็สินุ่ม ละมุนปาก ต่อมาเฮาก็สิใส่ต้นหอมจ้า โรยด้วยต้นหอมเพิ่มความหอม หัวหอม ผักชี เอ้ย ต้นหอม เว้าผิดเว้าถูกเด้อบัดนี้ จ้า เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ ตับหวานจ้า ลาบตับหวานจ้า โรยด้วยสะระแหน่เด้อพี่น้อง เป็นอันเสร็จจ้า ตักเสิร์ฟไปเลย ใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ด้วยจ้า ไผเฮ็ดแบบนี้ขอให้ยอดปังๆ เด้อจ้า ทุกคนจ้า บ๊ายบาย